เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สี่สิบสอง หน้า เจ็ดสิบหก ถึงหน้า แปดสิบห้า เรื่องพระโกณฑธานะเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระเถระชื่อโกณฑธานะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มาโวจะพรุสัง กันจิเป็นต้นรูปสตรีติดตามพระเถระไปทุกแห่ง ดังได้สดับมา จำเดิมแต่วันที่พระเถระนั้นบวชแล้ว รูปสตรีรูปหนึ่ง เที่ยวไปกับพระเถระ แต่พระเถระไม่เห็นรูปสตรีนั้น ส่วนมหาชนเห็น เมื่อท่านแม้เที่ยวบิณฑบาตอยู่ภายในบ้าน พวกมนุษย์ถวายภิกษาทัพพีหนึ่ง แล้วพูดว่า ท่านขอรับ ส่วนนี้จงเป็นของสำหรับท่านแต่ส่วนนี้สำหรับสตรีผู้สหายของท่าน ดังนี้แล้วก็ถวายภิกษาแม้ทัพพีที่สอง บุรพกรรมของพระเถระ ถามว่าบุรพกรรมของท่านเป็นอย่างไร ตอบว่าได้ยินว่าในการแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ภิกษุสองรูปเป็นสหายกัน ได้เป็นผู้กลมเกลียวกันอย่างยิ่ง ดุจคลอดจากครรภ์มารดาเดียวกันก็ในการแห่งพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระชนมายุยืน ภิกษุทั้งหลายย่อมประชุมกัน เพื่อประโยชน์แก่การทำอุโบสถทุกๆหนึ่งปี หรือทุกๆหกเดือนครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแม้ท่านทั้งสองรูปนั้น ก็ออกไปจากที่อยู่ด้วยคิดว่าจักไปสู่โรงอุโบสถ เทวดาแกล้งทำพระเถระให้แตกกัน เทวดาผู้เกิดในชั้นดาวดึงส์ผู้หนึ่ง เห็นท่านทั้งสองแล้วคิดว่าภิกษุเหล่านี้ช่างกลมเกลียวกันเหลือเกิน เราอาจทำลายภิกษุเหล่านี้ได้หรือหนอ ดังนี้แล้วได้มาในลำดับเวลาที่ตนคิดแล้วนั่นแล เพราะความที่ตนเป็นผู้เกเรในภิกษุสองรูปนั้น เมื่อรูปหนึ่งกล่าวว่าผู้มีอายุขอท่านจงรออยู่สักครู่หนึ่ง ผมมีความต้องการถ่ายอุจจาระจึงนิรมิตเพศเป็นหญิงมนุษย์คนหนึ่งในการที่พระเถระเข้าไปในระหว่างพุ่มไม้แล้วออกมา เอามือข้างหนึ่งกล้าวมวยผม ข้างหนึ่งจัดผ้านุ่ง เดินตามออกมาข้างหลังพระเถระนั้น ท่านไม่เห็นหญิงนั้น แต่ภิกษุรูปที่ยืนอยู่ข้างหน้าซึ่งคอยท่านอยู่ เหลียวมาแลดูเห็นหญิงนั้นทำอย่างนั้น เดินตามออกมา รังเกียจกันด้วยศีลเพศ เทวดานั้นรู้ภาวะแห่งตน อันภิกษุนั้นเห็นแล้วก็อันตรธานไป ภิกษุรูปนอกนี้ที่คอยอยู่พูดกับภิกษุนั้นในเวลาที่มาสู่ที่ใกล้ตนว่าผู้มีอายุศีลของท่านทำลายเสียแล้วภิกษุนั้นกล่าวว่าผู้มีอายุกรรมเห็นปานนั้นของผมไม่มีภิกษุนอกนี้กล่าวว่าเดี๋ยวนี้เองหญิงรุ่นสาวเดินตามออกมาข้างหลังท่านทำกรรมชื่อนี้ผมเห็นแล้วท่านยังพูดปฏิเสธได้ว่ากรรมเห็นปานนี้ของผมไม่มีภิกษุนั้นปานประหนึ่งถูกสายฟ้าฟาดลงที่กระหม่อมกล่าววิงวอนว่าผู้มีอายุขอท่านจงอย่าให้ผมฉิบหายเลยกรรมเห็นปานนั้นของผมไม่มีจริงๆภิกษุนอกนี้ก็พูดว่าผมเห็นด้วยในตาทั้งสองเองจักเชื่อท่านได้อย่างไร ดังนี้แล้วก็แตกกันดุจท่อนไม้แล้วหลีกไปแม้ในโรงอุโบสถก็นั่งด้วยตั้งใจว่าเราจักไม่ทำอุโบสถร่วมกับภิกษุนี้ภิกษุนอกนี้หมายถึงผู้ถูกกล่าวหาแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายว่าท่านขอรับจุดดำแม้เท่าเมล็ดงาย่อมไม่มีในศีลของผมแม้ภิกษุนั้นก็กล่าวยันว่ากรรมลามกนั้นผมเห็นเองเทวดาขยายความจริงเทวดาเห็นภิกษุรูปที่คอยนั้นไม่ปรารถนาจะทำอุโบสถร่วมกับภิกษุรูปที่ตนแกล้งนั้นหวนคิดว่าเราทำกรรมหนักแล้วดังนี้จึงชี้แจงว่าความทำลายแห่งศีลของพระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าย่อมไม่มีแต่ข้าพเจ้าทำกรรมอันลามกนั้นก็ด้วยสามารถจะทดลองดูขอท่านจงทำอุโบสถร่วมกับพระผู้เป็นเจ้านั้นเถิดภิกษุรูปที่คอยนั้นเมื่อเทวดานั้นดำรงอยู่ในอากาศชี้แจงอยู่จึงเชื่อแล้วได้ทำอุโบสถร่วมกันแต่หาได้เป็นผู้มีจิตชิดเชื้อในพระเถระเหมือนในกาลก่อนไม่บุรพกรรมของเทวดามีประมาณเท่านี้ก็ในเวลาสิ้นอายุพระเถระเหล่านั้นได้บังเกิดในเทวโลกแสนสบายเทวดามาเกิดเป็นพระโกณฑฐานะฝ่ายเทวดาบังเกิดในอเวจีแล้วหมกไหม้อยู่ในอเวจีนั้นสิ้นหนึ่งพุทธันดรหมายถึงระหว่างกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งซึ่งปรินิพพานแล้วองค์ใหม่อุบัติขึ้นในพุทธุปบาทกาลนี้ได้บังเกิดในกรุงสาวัตถีถึงความเจริญวัยแล้วได้บรรพชาอุปสมบทในพระศาสนาตั้งแต่วันที่ท่านบวชแล้วรูปสตรีนั้นก็ได้ปรากฏอย่างนั้นนั่นแลเพราะเหตุนั้นแลภิกษุทั้งหลายจึงขนานนามท่านว่าโกณฑฐานะพวกภิกษุบอกคฤหัสถ์ให้ขับไล่ภิกษุทั้งหลายเห็นท่านเที่ยวไปอยู่อย่างนั้นจึงบอกอนาถปิณฑิกะเศรษฐีว่าท่านเศรษฐี ท่านจงขับไล่ภิกษุผู้ทุศีลรูปนี้ออกจากวิหารของท่านเสียเพราะว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นแก่ภิกษุที่เหลือเศรษฐีกล่าวว่าท่านผู้เจริญก็พระศาสดาไม่มีในวิหารหรือภิกษุกล่าวว่ามีอยู่ท่านเศรษฐีเศรษฐีกล่าวว่าท่านผู้เจริญถ้ากระนั้นพระศาสดาคงจักทรงทราบภิกษุทั้งหลายก็ไปแจ้งแม้แก่นางวิสาขาอย่างนั้นเหมือนกันถึงนางวิสาขาก็ได้ให้คำตอบแก่ภิกษุเหล่านั้นเหมือนกันฝ่ายภิกษุทั้งหลายอันท่านเหล่านั้นไม่รับถ้อยคำของตนจึงได้ทูลแด่พระราชาว่ามหาบพิตรภิกษุชื่อโกณฑฐานะพาหญิงคนหนึ่งเที่ยวไปจะยังความเสียหายให้เกิดแก่ภิกษุทุกรูปขอมหาบพิตรทรงขับไล่ภิกษุนั้นออกจากแว่นแคว้นของพระองค์เสียพระราชาตรัสว่าก็ภิกษุนั้นอยู่ที่ไหนเล่าพวกภิกษุทูลว่าอยู่ในวิหารมหาบพิตรพระราชาตรัสว่าอยู่ในเสนาสนะหลังไหนพวกภิกษุทูลว่าในเสนาสนะชื่อโน้นพระราชาตรัสว่าถ้าเช่นนั้นขออาราธนาพระคุณเจ้าไปเถิดข้าพเจ้าจักสั่งให้จับภิกษุรูปนั้นพระราชาเสด็จไปสอบสวนพระโกณฑฐานะในเวลาเย็นเท้าเธอเสด็จไปวิหารรับสั่งให้พวกบุรุษล้อมเสนาสนะนั้นไว้ได้เสด็จผินพระพักตรงที่อยู่ของพระเถระพระเถระได้ยินเสียงเอะอะจึงได้ออกจากวิหารที่อยู่ยืนอยู่ที่หน้ามุขพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นรูปสตรีแม้นั้นยืนอยู่ข้างหลังพระเถระนั้นพระเถระทราบว่าพระราชาเสด็จมาจึงขึ้นไปยังวิหารนั่งอยู่แล้วพระราชาไม่ทรงไหว้พระเถระไม่ได้ทอดพระเนตรเห็นแม้สตรีนั้นเท้าเธอทรงตรวจดูที่ซอกประตูบ้างที่ใต้เตียงบ้างก็มิได้ทรงประสบเลยจึงได้ตรัสกับพระเถระว่าท่านขอรับผมได้เห็นสตรีคนหนึ่งในที่นี้เขาไปไหนเสียพระเถระทูลว่าอาตมาภาพไม่เห็นมหาบพิตรแม้เมื่อพระราชาตรัสว่าเมื่อกี้นี้ข้าพเจ้าเห็นสตรียืนอยู่ข้างหลังท่านก็ทูลยืนกรานว่าอาตมาภาพไม่เห็นมหาบพิตรพระราชาทรงดำริว่านี่มันเป็นเรื่องอะไรหนอแล้วตรัสว่าขอนิมนต์ท่านออกไปจากที่นี้ก่อนขอรับเมื่อพระเถระออกไปจากที่นั้นยืนอยู่ที่หน้ามุขสตรีนั้นก็ได้ยืนอยู่ข้างหลังของพระเถระอีกพระราชาทอดพระเนตรเห็นสตรีนั้นแล้วจึงเสด็จขึ้นไปชั้นบนอีกพระเถระทราบความที่พระราชานั้นเสด็จมาแล้วจึงนั่งอยู่พระราชาแม้ทรงตรวจดูสตรีนั้นในที่ทุกแห่งอีกก็มิได้ทรงประสบจึงตรัสถามพระเถระนั้นซ้ำอีกว่า สตรีนั้นมีอยู่ณที่ไหนขอรับพระเถระทูลว่าอาตมาภาพไม่เห็นสตรีนั้นมหาบพิตรพระราชาตรัสว่าขอท่านโปรดบอกเถิดขอรับเมื่อกี้นี้เองผมเห็นสตรียืนอยู่ข้างหลังของท่านพระเถระทูลว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรแม้มหาชนก็พูดว่าสตรีเที่ยวไปข้างหลังอาตมาภาพส่วนอาตมาภาพไม่เห็นสตรีนั้นเลยพระราชาทรงสันนิษฐานว่าเป็นรูปเทียมพระราชาทรงกำหนดว่านั่นพึงเป็นรูปเทียมแล้วรับสั่งกับพระเถระอีกว่าท่านขอรับขอท่านจงลงไปจากที่นี้ดูทีเมื่อพระเถระลงไปยืนอยู่ที่หน้ามุขก็ได้ทอดพระเนตรเห็นสตรีนั้นยืนอยู่ข้างหลังของพระเถระนั้นอีกครั้นเสด็จขึ้นไปข้างบนก็กลับมิได้ทอดพระเนตรเห็นท้าวเธอทรงซักถามพระเถระอีกเมื่อท่านทูลยืนกรานคำเดียวว่าอาตมาภาพไม่เห็นก็ทรงสันนิษฐานได้ว่านั่นเป็นรูปเทียมแน่จึงตรัสกับพระเถระว่าท่านขอรับเมื่อสังกิเลสเครื่องเศร้าหมองเห็นปานนั้นเที่ยวติดตามไปข้างหลังท่านอยู่คนอื่นใครใครจักไม่ถวายภิกษาแก่ท่านท่านจงเข้าไปพระราชวังของข้าพเจ้าเนืองนิดข้าพเจ้าจักบำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่ทรงนิมนต์พระเถระแล้วก็เสด็จหลีกไป พวกภิกษุติเตียนพระราชาและพระเถระภิกษุทั้งหลายยกโทษว่าผู้มีอายุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงดูกิริยาของพระราชาผู้ลามกเมื่อพวกเราทูลว่าขอพระองค์ทรงขับไล่ภิกษุนั้นออกจากวิหารเสียก็เสด็จมากลับนิมนต์ภิกษุนั้นด้วยปัจจัยสี่แล้วเสด็จกลับภิกษุทั้งหลายก็กล่าวกับพระเถระนั้นว่าเฮ้ยคนทุศีลบัดนี้พระราชากลายเป็นคนชั่วแล้วแม้พระเถระนั้นในกาลก่อนไม่อาจจะกล่าวอะไรอะไรกับภิกษุทั้งหลายได้บัดนี้กล่าวตอบทันทีว่าพวกท่านเป็นผู้ทุศีลพวกท่านเป็นคนชั่วพวกท่านพาหญิงเที่ยวไปภิกษุเหล่านั้นไปกราบทูลแด่พระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระโกณฑฐานะอันข้าพระองค์ทั้งหลายว่ากล่าวแล้วกลับกล่าวด่าต่างๆเป็นต้นว่าแม้พวกท่านก็เป็นผู้ทุศีลพระศาสดาทรงไต่สวนทั้งสองฝ่ายพระศาสดารับสั่งให้เรียกพระโกณฑฐานะนั้นมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุข่าวว่าเธอกล่าวอย่างนั้นจริงหรือพระเถระกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าเพราะเหตุไรเธอจึงกล่าวอย่างนั้นพระเถระกราบทูลว่าเพราะเหตุที่ภิกษุเหล่านั้นกล่าวกับข้าพระองค์พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุไรแม้พวกท่านจึงกล่าวกับภิกษุนี้อย่างนั้นพวกภิกษุกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์เห็นหญิงเที่ยวไปข้างหลังภิกษุนี้จึงกล่าวอย่างนั้นพระศาสดาตรัสว่าในว่าภิกษุเหล่านี้เห็นหญิงเที่ยวไปกับเธอจึงกล่าวขึ้นอย่างนั้นส่วนตัวเธอไม่ได้เห็นเลยเหตุไฉนจึงกล่าวกับภิกษุเหล่านี้อย่างนั้นเล่าผลนี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยทิฏฐิลามกของเธอในกาลก่อนมิใช่หรือเหตุไรในบัดนี้เธอจึงถือทิฏฐิลามกอีกเล่าพวกภิกษุทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ภิกษุนี้ได้ทำกรรมอะไรในปางก่อนทีนั้นพระศาสดาตรัสบุรพกรรมของท่านแก่ภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่าภิกษุเธออาศัยกรรมลามกนี้จึงถึงประการอันแปลกนี้แล้วบัดนี้การที่เธอถือทิฏฐิอันลามกเห็นปานนั้นอีกไม่สมควรเธออย่ากล่าวอะไรอะไรกับภิกษุทั้งหลายอีกจงเป็นผู้ไม่มีเสียงเช่นกังสดาลอันเขาตัดขอบปากแล้วเมื่อทำอย่างนั้นจักเป็นผู้ชื่อว่าบรรลุพระนิพพานดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงได้ทรงภาสิทธิพระคาถาเหล่านี้ว่ามาโวจะภรุสังกันจิวุตตาปฏิวเทยุตังทุกขาหิสารัมภกถาปฏิทันธาผุเสยยุตังสเจเนเรสิอัตตานังกังโส อุปหโตยะถาเอสะปัตโตสินิพพานังสารัมโพเตนะวิชติเธออย่าได้กล่าวคำหยาบกะใครๆชนเหล่าอื่นถูกเธอว่าแล้วจะพึงตอบเธอเพราะการกล่าวแข่งขันกันให้เกิดทุกข์อาชญาตอบพึงถูกต้องเธอผิเธออาจยังตนไม่ให้หวั่นไหวได้ดังกังสดาลที่ถูกกำจัดแล้วไซเธอนั่นย่อมบรรลุพระนิพพานการกล่าวแข่งขันกันย่อมไม่มีแก่เธอแก้อัฏฐะบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากันจิความว่าอย่าได้กล่าวคำหยาบกะใครๆคือแม้กะบุคคลผู้หนึ่งบทว่าวุตตาความว่าคนเหล่าอื่นถูกเธอกล่าวว่าเจ้าพวกทุศีลพึงกล่าวตอบเธอบ้างอย่างนั้นเหมือนกันบทว่าสารัมภกถาขึ้นชื่อว่าการกล่าวแข่งขันกันเกินกว่าเหตุนั้นให้เกิดทุกข์บทว่าปฏิทันธาความว่าเมื่อเธอประหารผู้อื่นด้วยอาชญาทั้งหลายมีอาชญาทางกายเป็นต้นอาชญาตอบเช่นนั้นแหละพึงตกลงเหนือกระหม่อมของเธอบทว่าสเจ เนเรสิความว่าถ้าเธอจักอาจทำตนไม่ให้หวั่นไหวได้ไซ บาทพระคาถาว่ากังโสอุปหโตยะถาความว่าเหมือนกังสดาลที่เขาตัดขอบปากทำให้เหลือแต่พื้นวางไว้จริงอยู่กังสดาลเช่นนั้นแม้บุคคลตีแล้วด้วยมือเท้าหรือด้วยท่อนไม้ก็ย่อมไม่ดังสองบทว่าเอสะปโตสิความว่าถ้าเธอจักอาจเป็นผู้เห็นปานนั้นได้ไซเธอนั่นบำเพ็ญปฏิปทานี้อยู่เป็นผู้ไม่ประมาทแล้วในบัดนี้ชื่อว่าบรรลุพระนิพพานบาทพระคาถาว่าสารัมโพเตนะวิชติความว่าก็เมื่อเป็นอย่างนั้นแม้ความแข่งขันกันมีอันกล่าวทำให้ยิ่งกว่ากันเป็นลักษณะเป็นต้นอย่างนั้นว่าเจ้าเป็นผู้ทุศีลว่าพวกเจ้าเป็นผู้ทุศีลดังนี้ย่อมไม่มีคือจักไม่มีแก่เธอเลยในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้วแม้พระโกณฑฐานเถระตั้งอยู่ในโอวาทที่พระศาสดาประทานแล้วก็ได้บรรลุพระอรหัตผลต่อการไม่นานนักท่านได้เหาะขึ้นไปในอากาศจับสลากเป็นครั้งแรกดังนี้แล ได้ยินว่าท่านจับสลากได้ที่หนึ่งสามครั้งคือเมื่อพระศาสดาจะเสด็จไปสู่อุคนครในกิจนิมนต์ของนางมหาสุภัทธาหนึ่งเมื่อเสด็จไปสู่เมืองสาเกตในกิจนิมนต์ของนางจุลสุภัทธาหนึ่งเมื่อเสด็จไปสู่สุนาปรันตชนบทหนึ่งในกิจนิมนต์เหล่านั้นต้องการแต่พระขีณาสพล้วนๆห้าร้อยองค์ดังนี้แล เรื่องพระโกณฑฐานเถระจบ